จากความเดือดร้อนของประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมในตอนนี้ กลุ่มปตท.นำโดยนายสมพงษ์ไกรอุดม ประธานชมรม PTT Group SEALs ได้เข้าช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยของทีมปฏิบัติการชมรม PTT Group SEALs กลุ่มปตท.จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในวันที่ 13 ตุลาคม 2564 เนื่องจากบ้านเรือนของประชาชนได้รับความเสียหาย และมีผลกระทบจากน้ำท่วมขังกว่า 10 อำเภอ รวมกว่า 130 ตำบล รวมถึงยังมีประชาชนอาศัยอยู่ในพื้นที่ดังกล่าว ทั้งเด็ก คนชรา และหญิงมีครรภ์ โดยจะร่วมกับชมรมพลังไทยใจอาสากลุ่มปตท.นำทีมปฏิบัติการพร้อมอุปกรณ์ให้ความช่วยเหลือเข้าพื้นที่ ซึ่งนอกจากทีมปฏิบัติการจะเข้าทำหน้าที่ขนส่งลำเลียงอาหาร และสิ่งของจำเป็นต่อการดำรงชีพ รวมถึงให้ความช่วยเหลือแก่ประชาชนในพื้นที่แล้ว ยังจะนำถุงยังชีพในนามชมรมพลังไทยใจอาสา ไปมอบให้แก่ประชาชน เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นอีกด้วย กลุ่มปตท.พร้อมเคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน